เมื่อเศรษฐกิจกำลังถอยหลังลงมาเนี่ยครับ ตลาดทั่วโลกกำลังเปลี่ยนแปลงครับ เราอยู่ในโลกสมัยใหม่นะครับ โควิดคราวที่แล้ว ทุกคนมีสมาร์ทโฟนครับ ทุกคนมีสมาร์ทโฟน เรากำลังเข้าสู่ทุกอย่างออนไลน์หมดทุกอย่างแล้วครับ ไม่มีอะไรที่ไม่ออนไลน์ อาหารก็สั่งออนไลน์ Real Estate ก็ต้องออนไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเร็วเหลือเกินครับ สมาร์ทโฟนเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็พูดถึงว่าในอนาคตนะครับ เรื่อง robotic robotic หุ่นยนต์จะมีบทบาทมากขึ้นเห็นไหมครับตัวเลย การใช้สินค้าระหว่างนี้ก็ สี่จุดศูนย์ สี่จุดห้าจุดศูนย์ ทุกคนใช้ เลเซอร์ทุกคนใช้ คอมพิวเตอร์ ทุกอย่างทั้งหมด รวมทั้ง Real Estate ด้วยนะครับ ต่อไปเราจะซื้อจะขาย Real Estate ไม่จำเป็นจะต้องมาขายแบบอย่างนี้ครับ ทุกอย่างออนไลน์หมดนะครับ เรามี การเข้าสู่สินค้าด้วยวิธีใหม่นะ virtual reality เนี่ยนะครับ ดูสิครับ แม้กระทั่งการอยู่อาศัยครับ ผมยกตัวอย่างให้อันเดียวครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยครับ ท่านอยู่ในห้องนอนห้องเดียวเนี่ยครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนเช้ามีแสงแดดลงมาในห้อง ตอนบ่ายเป็นยังไง ตอนเย็นเป็นไง ถ้าอยากจะไปเที่ยวไนแอการาฟอลเปิดกดปุ่มอีกอันข้างๆเป็นไนแอการาฟอลตกมาได้ยินเสียงต่างๆนานา ญี่ปุ่นไปไกลมากนะครับ Panasonic เอยอะไรเอยเนี่ย เรากำลังอยู่ในโลกอย่างนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับตัวนี้นะครับ ว่าเราจะเปลี่ยน จงเป็นเปลี่ยน mindset ซะก่อนว่า เราอยู่ในโลกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงสมัยใหม่เนาะเด็กรุ่นใหม่เขาคิดยังไง สินค้าจะเป็นยังไง พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ จะเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ ในญี่ปุ่นผมได้เล่าให้ฟังที ผู้สูงเยอะเยอะมาก เขามีเครื่องมือที่ผู้สูงอายุจะอยู่บ้านได้คนเดียว ติดลอกบนเพดานครับ กดปุ่ม ไม่ต้องการผู้ช่วยเหลืออะไรเลย มันไปถึงไกลขนาดนี้ผมเมื่อกี้เล่าให้ฟังจากญี่ปุ่นกดปุ่ม อยากจะไปเที่ยวในนะพอ ฝาข้างนี้เป็นจอใหญ่ น้ำตกซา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 ลงมาเลย นี่คือชีวิตคนรุ่นใหม่ครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆรับทราบซะ ค่อยๆศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในโลกสมัยใหม่ถึงทุกอย่างเป็น virtual reality หมดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี จงปรับเปลี่ยนยอมรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ครับ ขอบพระคุณครับทุกๆท่านครับ